สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผม จะพาไปออกรถ Forza All New Forza เนาะ350 นะครับที่ร้านนวนคร เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมจองไว้เป็นสีดำไป นะครับตอนนี้เราก็ ร้าน นวนครยานยนต์แล้วนะครับนี่เราจะมา รับรถ มารุ่นไหนรุ่นนี้รุ่นไหน
เลือกคันนะ
นะ นี่นะครับร้านนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปรับรถกันเลยใช่ครับผมพี่ลายุใช่ครับ
จากสุรินทร์ใช่ไหมคะโอเคค่ะเชิญด้านในได้เลยค่ะ
คันนี้เนาะ โอเคนะครับ
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าเลือกคันก็ได้เรามีเยอะเลยนะคะ
โอ้
ด้านนี้เลยค่ะ
นี่มาดูรถนะครับ
<laughs> ดูเลยค่ะ
เยอะเลย นี่นะครับ
อืม
เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่มาใหม่ Forza 350นี่นะครับ สีแดงได้ไหมครับสีแดง <laughs> นี่นะครับเยอะมากเลย โอ้ นี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทางร้านจะพาไปดูรถก่อนนะครับที่เราจองไว้ นะครับรถเยอะมากๆเลย เพียบเลยนะครับ Forza นี่นะครับคันที่เราจองไว้นะครับเพื่อนๆนี่ดูชื่อ หน้าสุดหน้านะครับ Forza 350โอ้สวยมากเลย ในกี่โมงกันนี่ เดี๋ยวกุญแจสตาร์ทเปิดสวิตช์ได้ไหม
ยังไม่ได้ต่อแบต
ยังไม่ต่อแบตใช่ไหมอ๋อเพราะว่า
ใช่รอให้ลูกค้ามาดูก่อน
อ๋อคันนี้เนาะ
ว่ามีรอยอะไรตรงไหนไหม หรือจะเปลี่ยนคัน
คือเปลี่ยนได้เนาะ
ก็ถ้ามีรอยอะไรเปลี่ยนคันใหม่
ถ้ามีรอยเปลี่ยนได้มันมีหลายคันวันนี้สีดำ โอเค โอ้อย่างสวยเลยนะครับ สีดำนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนะครับโอ้ ใหญ่มากมันถอดได้ไหมครับนี่
ครับพี่
ถอดได้ไหม มันถอดได้เนาะอ๋อ อันนี้มัน มีคนลองไว้เยอะเนี่ยอันนี้นี่ <laughs> เปลี่ยนกันได้ไหม ไม่เป็นไร โอเคนะครับนี่ล้อโลโก้350นะครับ ดูเรือนไม้ โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้เช็ครถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะเอาไปทำนะใส่แบตเนาะ
ต่อแบตให้
ใส่แบต เพื่อสตาร์ทนะครับ
ต่อแบตเติมน้ำมัน
นี่ มาเร็วกันเลยคันบลึมทึมนะครับ เจ้าแบ็กแมน สวยงามนะครับนี่นะครับเพื่อนๆมาเลยรถเยอะมากร้านนี้นวนครยานยนต์ เยอะจริง มาดูสีน้ำเงินนี่มาใหม่เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวโชว์นี่เดี๋ยว สีน้ำเงิน นี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เอา คนละสไตล์
คนละสไตล์เนาะ X-Max นะ นี่นะครับ
อ๋อน่าจะโกย
อันนี้ก็จะเป็น300 cc XADV สวยเนาะรุ่นนี้
50
150แต่มัน150 cc นี่นะครับนี่นะครับก็จะต้องใส่แบตก่อนนะพี่เนาะ
มันไม่มีตัว
ครับผม
อย่างงั้นใส่เตรียมแบตก่อนนะครับ งานก็เซ็ตรถให้ สวยงามนะครับ คือรถเนี่ยผมได้ตั้งแต่ที่ที่แล้วนะครับแต่ไม่มีเวลามาเอานะครับท่านผู้ชมผมมีเวลามาวันนี้ <laughs> วันนี้เพิ่งได้มานะครับ All New Forza
22 NJ
350 นะครับ
22 NJ
สวยงามมากๆนะครับโอ้โห วันนี้ทางร้านก็เช็ดทำความสะอาดให้นะครับฝุ่นเล็กน้อย นะครับสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวพามาดูหน้าตาชัดๆเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชมแบตจะอยู่ตรงใต้เบาะนี้นะครับนี่ แบตลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ลูกใหญ่มากเลย ครับสวยงามนะวันนี้เป็นวันรับรถนะครับวันดีวันที่1 สิงหา นะครับเพื่อนๆโอ้โหล้อใหญ่มากนะครับ ครั้งแรกเห็นแต่ในรูป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโช้คก่อนเลยได้โช้ค งามนะครับ เดี๋ยวรอ ทางร้าน จัดรถให้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นก่อนนะครับ งามมาก
มาเหนื่อยๆทานน้ำก่อนไหมคะ ทานน้ำได้เลยค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับการ ดูรถก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ก็เห็นแต่ในรูปไม่เจอตัวจริงสวยมากเลยอันนี้ไม่ใช่รถผมนะนี่รถผมอยู่โน่นเป็นรถเขา เดี๋ยวไปดู โอ้สวยมากสีดำเลย Action เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูรถรอบๆร้านนะร้านใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวจัดไปสักคันสีขาวไป
มันไม่ใช่แนวของเรา
แนวเราต้อง X Max เนาะนี่นะครับ โอ้นวนครยานยนต์นะครับร้านใหญ่มาก รถนี่ของเราก็เสร็จแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็เซ็ตแบตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจอดหน้าร้าน นี่สวยมากนะครับสีดำ
ได้ครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ครับ แสงเลยนั่นแหละสะท้อน โอเค นี่นะครับ สวยมากเลย มา แล้วเราพามาดูกันชัดๆนะครับ นี่ All New Forza นะครับ350สีดำ นี่นะครับ มาใหม่นี่สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงท่อใหม่นะครับไม่หลุดแน่นอน <laughs> ฝาครอบท่อไม่หลุดแน่นอนนะครับมาใหม่ นี่ชุดเฟืองอู้ใหญ่มาก ใหญ่จริง ชุดนี้ อากาศนะครับ ชิว สวยครับ เดี๋ยวเรา ล้อ ยางใหม่นะครับเป็นไดอาซีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาดูกุญแจมีอะไรบ้างการใช้งานยังไง กุญแจให้มากี่ดอกครับพี่
เป็นดอกเดียวครับเป็นรีโมทครับ
เป็นรีโมทเนาะอ๋อเป็น
ใช่ครับ ก็
รีโมท
รีโมทครับจะมีแบบสามอย่าง
สามอย่าง
ครับคือหนึ่งเรียกสัญญาณรถครับอันนี้คือเปิดปิดเสียง
เป็นเสียง
ครับผมอันนี้คือปิดเปิดรีโมท
โอ้โห
ครับ ในกรณีที่
เสียง ต่อเลยครับ
ในกรณีสมมุติว่าเราเปิดใช้งานรถใช่ไหมครับต้องกดที่อันเนี้ยทุกครั้ง ครับผมกดลงไปปึ๊บหนึ่งครั้งครับจะมีลูกกุญแจตัวที่หน้าปัดเรา
อ๋อหนึ่งครั้งจะมีลูกกุญแจขึ้นโอเค
ครับผม ใช่ครับ บิดไปตำแหน่งแรก
ตำแหน่งแรก
ครับผมอันบนคือเปิดฝาน้ำมันครับผมอันล่างคือเปิดเบาะ
โอเค
ครับผม
อันบนฝาน้ำมันล่างเปิดเบาะนะครับนะ
เวลาทำมาบอกครับเดี๋ยวนะ
ล็อกครับ
ปึ๊บ สมมุติว่าอันนี้มันตัดไปแล้วครับผมเรามากดใหม่หนึ่งครั้งเพื่อจะเปิดหน้าปัด
มันตัดไปแล้ว อ๋อ
ครับผม
แล้วปัดปึ๊บมันก็จะเข็มไม้ขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็สมมุติว่าพอไปแล้วพอพี่ดับรถใช่ไหมครับปิดปุ๊บ สมมุติว่าพี่นอนหรือว่าขึ้นบ้านพักอะไรเงี้ยครับเรากดปิดรีโมททุกครั้งครับ
นอน ขึ้นบ้านปุ๊บ
ให้เป็นไฟสีแดง ครับผมกดลูกกุญแจค้างไว้
อ๋ออีกทีกดอีกทีสิ
ครับอันนี้ไฟสีแดงครับอันนี้คือเปิดรีโมท
ไป
เป็นไฟสีเขียวครับผมกดค้าง ครับเป็นไฟสีแดงนี่คือปิดรีโมท
คือปิดรีโมทก็คือล็อกรถ
ใช่ครับล็อกรถมันจะช่วยในการที่ว่ายื้อการใช้งานของถ่านเราให้มันนานมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ครับผม แล้วก็ปิดเปิดเสียงนี่คือเป็นสัญญาณการขโมย
ต้องเปิดตอนไหน
เปิดเวลาเราเลิกขับรถแล้วหรือว่าเราขึ้น
เลิกขับรถแล้วก็กดเลยก็กดเลย
ครับทำงานเลยอย่างนี้ครับใช่ครับกด
ลองกดดูครับ
กดหนึ่งครั้ง
ถ้าเปิด
ครับผมแล้วมันจะมีไฟแจ้งตำแหน่งบอกเราครับไฟสีแดงครับที่บอกที่หน้าปัดเรา
ใช้งาน ไหนเรากดอีกทีครับกดอีกที
อันนี้คือตัดนะพี่แล้วกดอีกหนึ่งครั้ง มันจะมีไฟสีแดง ครับ ครับผมเราพอมีคนโดนรถเราครับมันจะร้อง
จะร้องเลย
ใช่ครับ แล้วพอกดอีกหนึ่งครั้งครับคือตัดสัญญาณ
ตัดสัญญาณอ๋อโอเคนิ่งๆมาเดี๋ยวลองนั่งดูครับ
ครับผม โอเค
โอ้กลับเลยมั้งนี่ นะกลับไปวังน้ำเขียวเลยมั้งนี่ สุดยอดใหญ่มากครับ อ้าวซิว
ต้องกดครบ
ปึ๊บแล้วก็
ครับ
ยึดใช่ไหมอ๋อ
ใช่กดขึ้น
ถ้าเกิดว่ากุญแจเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนมากดตรงนี้ก็ติดใช่ไหม
มันเป็นระยะห่างของมันคือประมาณเมตรถึง2
โอ้
เมตร
เมตรถึง2 เมตร
ครับจะไม่ไกลเท่าไหร่พี่สมมติว่า ตำแหน่งเราปิดอยู่นะครับ สมมติว่ารีโมทปิดแค่นี้
โอเค
ที่เรากด
ไม่ได้
มันจะมีระยะของมัน
โอเค9:09 เอาเลิกก่อนนะครับมาขอเปิดกุญแจแล้วครับผม
กดเลย
เอาละครับได้เลิกแล้วนะครับ9:09
กดสีแดง
โอเคครับผม เรียบร้อย เป็นเสื้ออะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นเสื้อนวนครยานยนต์แฟนคลับนะ อันนี้มอบให้กับจริงๆ มอบให้สมาชิกคลับที่จะไปเที่ยวกัน touring ต่างๆเราทำไว้สำหรับแจกลูกค้าที่จะไป
อ๋อครับ
touring ครับนะแต่ว่าวันนี้พอดี
มีตอนแสงด้วย
มียูทูบเบอร์มาออกรถจากทางร้านนะครับ ก็เลยขออนุญาตแถมเป็นกรณีพิเศษให้หนึ่งตัว
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นเสื้ออย่างดีฮะ
นครยานยนต์
ครับ ด้านหลังมี แผ่นสะท้อนแสงนะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาขับขี่ตอนค่ำคืนครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
นี่นะครับวันนี้ก็คันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้รถออก
คันที่4นะครับ
คันที่4แล้วครับ1 2 3ของผมอีกคันหนึ่งไปแล้วจากเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
แล้วว่ามารออีกคันที่
มาลอยคันหนึ่งคันที่5โอ้โหนี่นะครับเพื่อนๆของแท้แน่นอนนวนครยานยนต์
กำลังเซ็นสัญญา
เดี๋ยวมาดูรถผมกันเลยท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนวนครยานยนต์นะครับนี่ร้านใหญ่มากนะเพื่อนๆกำลังจะเคลื่อนย้ายรถขึ้นฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่
มองหน้า
ได้ไหม
เดี๋ยว รบกวนพี่ขับรถเดินหน้าหน่อยพี่
ด้านหน้าเนาะโอเคด้านหน้าเดินหน้ารถหน้านิดนึงนี่นะครับตอนนี้ก็ <laughs> กำลังรถเราเป็นรถ4 ประตูนะครับ <laughs> ไม่ได้มีรถเล็กมา นะครับเดี๋ยวเส้นใหญ่นะครับร้านนี้นะครับนวนครยานยนต์ถนนก็แยกมาเส้นไหนนะบางปะอินเนาะ บางปะอินมานะครับจะมี2เส้นทางนะครับท่านผู้ชมนี่อันนั้นก็จะไปบางไทรอยุธยานะครับติดถนนใหญ่เลยไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการเอารถขึ้นนะครับ มา เอารถขึ้นกันอยู่นะครับ นะครับทีมงานของเรา การรัด
ห่างห่างหน้าห่าง
นี่นะครับทีมงานนะ ตลกดีนะครับทีมนี้สุดยอดเลยร้านนี้ หาทุกเส้นทาง อัดให้ตึงนะครับ All New Forza 350 ขนโดยกระบะ Ford Ranger 4 ประตูขนได้นะครับคุณผู้ชม นี่ก็ทำการตึง
อยู่เนี่ยผมบอกเลยมันเย็ดมากไอ้เหี้ย
เอาแบบแน่นเลย
น้องผมเมื่อคืนนะ
นี่ ไป
ไปเอาทรมานมาเมื่อคืนกับเมียไม่มีแรงดึงเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ใช่
โอ้ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่ขาไม่อ่อนไม่อ่อน นี่นะครับ โอ้ All New Forza 350ขนกลับบ้านนะครับขนกลับสุรินทร์วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่วังน้ำเขียวก่อนนะครับวันนี้ไปกางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวรอนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมเนาะเสร็จแล้วเนาะโอเคขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณครับโอ้
เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่น่าจะเดี๋ยวจะได้มาเอาอีกคันสีแดงเดี๋ยวมาอีก
ครับ
น่าจะอาทิตย์หน้าถ้าอาทิตย์หน้าถ้ารถมาปุ๊บมาเลย
เงินด้วย
ฮะ
4 คันเลยพี่4 สีครบ
โอ้สีสีเลยเหรอ
ใช่
โอเคเจ๊โอ้ยสีสีนะ โอเคครับผมไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป นี่นะครับเราก็นัดที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะครับ โอเคฝากนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อน
ทุกอย่างเรียบร้อยด้วยดี
เรียบร้อยมากับเพื่อนครับนี่นะครับ ก็
การบริการดีเยี่ยมเลยครับ
บริการที่เยี่ยมเลยขนรถให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้รอจ่ายแต่ตังค์นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่จะไปรีวิว All New Forza 350 ให้ทุกคนให้ดูกันนะครับผมสวัสดีครับ